โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจำนวน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมจะมา แจกสคริปต์ลงดันนั่นนี่นะ
2,500 ผืนพร้อมชุดยาสามัญประจำบ้านพระราชทาน
สคริปต์นี้นะครับตัว M นะ ไม่ตัว Z นี่นะตัว M นี่
ไปมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร
<coughs> ก็ผมโมจิติดตัว skill ไว้แล้วนะ
ณหอประชุมที่ว่าการอำเภอโกสัมพีนคร โดยมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอ
C ก็ติดแล้วนะ
11 อำเภอที่ประสบภัยหนาว เพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรต่อไป องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใย
นี่นะ ก็ที่จริงผมก็ยังไม่ปลดล็อกดันโมจิหรอกแต่ว่าน้องมันปลดล็อกแล้วนะ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับทุกฝ่าย และราษฎรต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
นี่นะครับ รับฟาร์มมาร์ทรับแบกดันนะครับ ดันละ3 wallet นะ ถ้าซื้อชิปให้ก็
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญผ้าห่มกันหนาวพร้อมชุดยาสามัญประจำบ้านพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์และจังหวัดสุโขทัย
2 wallet นะ รับฟาร์มเงินนะครับ 10M ก็20 บาทนะ20 วอล
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยสุขภาพอนามัยของราษฎร
โอเค
โดยเฉพาะผู้สูงอายุเด็กและผู้ยากไร้ที่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น
ไปกันต่อเลย
ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพร้อมชุดยาสามัญประจำบ้านพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์จำนวน
สปิน ทำไมภาพมันเป็นดินน้ำมันก็ไม่รู้นะทุกคน เป็นดินน้ำมันอะ
2,500 ผืนพร้อมชุดยาสามัญประจำบ้านพระราชทานณหอประชุมที่ว่าการอำเภออุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์โดยมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัด
เอาดันน้ำแข็งนะ ก็ตอนนี้โมจิขายนะครับ รีบมาซื้อนะทุกคน
และนายอำเภอ 9 อำเภอที่ประสบภัยหนาวเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่ต่อไป
นี่นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับทุกคน
นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์
เดี๋ยวลงดันให้ดูดันนี้จบเดี๋ยวแจกเลย เสียงแทรกนิดนึงนะ ทีวีนะทุกคน
เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจำนวน 2,500 ผืนพร้อมชุดยาสามัญประจำบ้านพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอกงไกรลาศโดยมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอ 9 อำเภอเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่ต่อไป
นี่นะทุกคนก็เร็วนะครับ นี่นะ แป๊บเดียวเกิดมาก็ตายเลยนะ ฟาร์มดันพาได้ชิวๆนะครับ
ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นี่นะผลผมก็ ดีนะ
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอเจ้าหน้าที่และราษฎรให้ได้รับทราบ
ดันมังกรดัน เอ้ยไม่ใช่ดันมังกร เฮ้ย เฮ้ย อะไรเกิดอ่ะ
ต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
มีมังกรมีบิ๊กมัมมีคอนโทรล มีพาวมีลัมเบอร์มีผลประตูใหม่นะพอร์ทัล
ที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้
แล้วก็พระฮิวแมน แล้วก็แมกมาบาเรียนะ ประมาณนี้นะ นี่
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้รราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญถุงยังชีพพระราชทานไปช่วยเหลือประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปัตตานี
วันนี้นะ ผมจะเอาลงดันนะ ก็ ถ้าสมมติไอ กิจกรรม แคนดี้นี่ไม่หมดนะ ผมนะตอนนั้นผมแลกได้ 15,000มั้ง
วันนี้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี
เพราะว่าผมใช้แคนดี้แลกนะ แล้วก็รับฟาร์มโบนรับฟาร์มโคโค่นะ
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี
เผื่อเอาไปทำไอ้นี่ด้วยนะครับ
รองประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เปิดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญถุงยังชีพพระราชทานจำนวน500
เรียกว่าอะไร ทำอัปเกรด แล้วก็
ชุดไปมอบแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย
แมกมาทำมาซู V2 มาซู V2 ก็ 100 นะครับ
ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนด้านการดำรงชีวิตในเบื้องต้น
เนี่ยมาซู V2 นะ
อีกทั้งเป็นขวัญกำลังใจให้สามารถดำเนินชีวิตอย่างปกติสุขมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นผู้รับมอบถุงยังชีพพระราชทานเบื้องหน้าพระรูปเพื่อเชิญไปมอบให้แก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยต่อไป
100 ถ้าเงิน ถ้าสมมุติเงินครบผมจะคิดแค่ 50 บาทนะ ถ้าสมมุติเงินไม่ครบอย่างเงี้ยผมก็จะคิดแบบ
เหตุอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปัตตานีเกิดขึ้นระหว่างเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม
เอ้ยถ้าสมมุติเอาไงครับพูดไงแบบถ้าสมมุติ เงินไม่ครบแบบประมาณ
2565 มีพื้นที่ได้รับผลกระทบ 12 อำเภอ
หลักแสนถ้ามีอยู่ประมาณ
104 ตำบล
ขาดล้านหนึ่งผมก็จะแบบ
517 หมู่บ้าน
ฟรี เอ้ยก็จะคิด 10 บาทเองนะ10 วอนนะครับ
ราษฎรเดือดร้อนกว่า 26,000 ครัวเรือน 90,645 คน มีผู้เสียชีวิต 2 คน บาดเจ็บ 1 คน ที่ผ่านมาทางอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จิตอาสาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ให้ความช่วยเหลือเป็นการเบื้องต้น ซึ่งการได้รับพระราชทานความช่วยเหลือในครั้งนี้แสดงความซาบซึ้งในพระเมตตาและสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
คนกีตาร์ปุ๊บ แล้วก็นี่ด้วย เคียว ลาดผมก็ไม่ค่อยเทพนะ ทูยิตะตอนนั้นผมจะทำได้แล้วทุกคนแบบโหแบบ
คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพร
เหลือแค่แบบ เหยียบอันสุดท้ายตรงหมู่บ้านอ่ะทุกคนแล้วแบบโห
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวร
เกือบแล้ว นี่นะโปร V1 โปร V2 เรียนโกคุ ตีเปอร์ แล้วก็ยามะ นี่นะ เคียว
ตลอดทั้งวันนี้ที่ชั้นหนึ่งอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
พิกมัม บัดดี้ซอสแล้วก็ ทูยิตะนะ โอเคเดี๋ยวลงดันนี้เสร็จจบคลิปนะทุกคน
มีคณะบุคคลและประชาชนนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปถวายหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา
โอเคนะครับ นี่ประมาณนี้นะ ผมได้แจกไว้ใต้คลิปนะครับ
พร้อมลงนามถวายพระพร
แต่วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรอาทิโรงเรียนบางกะปิ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โรงเรียนวิทยา